สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะ ข้อดีเครื่องตัดหญ้า GX ห้าสิบ นะฮะ สี่ จังหวะนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลยฟาบ ก็ข้อดีนะฮะ เครื่องตัดหญ้า GX ห้าสิบ สี่ จังหวะนะฮะ ก็คือไม่ใช้น้ำมันสองทีนะฮะ auto lube ก็ไม่ได้ใช้นะฮะ นี่ two stroke oil นะฮะ ไม่ได้ใช้ อันนี้ของ Husqvarna นะ อันนี้ของเลื่อยยนต์ที่ผมใช้อยู่ เลื่อยยนต์ Stihl เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ ไม่ได้ใช้ ไม่ต้องพกมานะฮะ คือเครื่องสองจังหวะเนี่ย เครื่องยนต์หมุนหนึ่งรอบนะ ได้งานหนึ่งครั้ง ก็คือเครื่องยนต์หมุนหนึ่งรอบ จุดระเบิดไปหนึ่งครั้ง คายดูดอัดระเบิดอยู่ด้วยกันนะฮะ ก็คือจังหวะคายและจังหวะดูดนะ อยู่พร้อมกัน อัดระเบิดอยู่พร้อมกันนะฮะ เครื่องยนต์หมุนแค่หนึ่งรอบ ส่วนเครื่องยนต์สี่จังหวะนะฮะ เครื่องยนต์หมุนสองรอบนะ คายอ่าดูดอัดระเบิดคายนะฮะ ดูด ดูดลง อัด ระเบิด คาย เห็นไหม เครื่องยนต์หมุนสองรอบได้งานหนึ่งครั้งนะฮะ แล้วที่สำคัญ หญ้าหนาๆเนี่ยนะฮะหญ้าคาเนี่ย โอ้ย คือหญ้าคาเนี่ยเป็นหญ้าที่เหนียว และเส้นใยของเขาเนี่ย มีความแข็งแรงสูงนะฮะ คือหญ้าคาเนี่ย ถ้าไม่ใช้ยาฉีด ยาฆ่าหญ้านะ ยากมากนะฮะ ยาฆ่าหญ้าก็มีต้นทุนค่ายานะฮะ แล้วก็ความเสี่ยงที่จะเป็นพิษต่อผู้ฉีดด้วย ใช้โดรนก็ไม่ได้ เดี๋ยวโดรนใช้ไปเดี๋ยวฝอยละอองยา <laughs> ฝอยละอองยานะฮะ ลงไปในนาก็ไม่ดีนะฮะ ประมาณนี้ คือ Honda GX ห้าสิบ เนี่ยเกิดมาเพื่อตัดหญ้าคานะ หญ้าหนาๆเนี่ยชอบเลยแหละ คือ torque ดีกำลังดี แล้วที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันนะ เพราะมันเป็นสี่จังหวะ ประหยัดน้ำมันแล้วไม่ใช้ auto lube อีกต่างหาก ไม่ใช้สองทีอีกต่างหาก โอ้โห คราวนี้คุ้มเลยนะฮะ โอ้โห ดูเสียง ตอหญ้าคาสำคัญเลยนะ ต้องใส่รองเท้าบูทมานะ เดี๋ยวตอหญ้าคานี่ปักเท้าเขาให้ คือหน่อมันน่ะกำลัง คือหน่อหญ้าคากำลังเกิดขึ้นมาเนี่ยหน่อเล็กๆเนี่ยปักเท้าเราได้ด้วยนะ เออไม่ใช่เรื่องดีนะฮะ คือถ้าหญ้าคาสู้ได้เนี่ยหญ้าเล็กๆเนี่ยไม่มีปัญหานะฮะ ในน้ำหนักสิบกิโลกรัมเนี่ย นะ หลายคนบอกหนัก ผมก็ว่าหนักอยู่ <laughs> แต่น้ำหนักเยอะ ร่างกายเรากำยำ นะ ร่างกายกำยำล้ำเลิศ <laughs> ร้องนานไม่ได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะฮะ คือร่างกายเรากำยำเนี่ยมันสู้ได้แหม เครื่องสี่จังหวะคุ้มนะฮะ ไม่ได้เชียร์ไม่ได้อวย นะ <laughs> แต่ส่งเสริมนะฮะ เพราะว่ามันประหยัดน้ำมันไม่ค่อมงานไม่ยากจนนะฮะ เนี่ยแล้วหัวเกียร์หัวเกียร์นี่จุ่มน้ำได้ด้วย บางคนไปออกเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้า ซึ่งหัวเกียร์ของเขาเนี่ย มีมอเตอร์ นะถึงจะเป็นมอเตอร์ brushless มอเตอร์ ดี ซี นะแต่ก็อันตรายนะฮะกระแสตรงอ่ะถ้าจุ่มน้ำอ่ะ เออหลายคนบอกเอ้า แล้วกระแสตรงจุ่มน้ำ คือเขาทำให้มันง่ายหมายความว่า หัวเกียร์มีมอเตอร์มีขดลวดเลย นะ แล้วด้านหลังก็เป็นอะไรอ่ะ เป็นแบตเตอรี่มันจะถ่วงกัน นะ คือด้านหลังเป็นแบตเตอรี่ ด้านหน้าเป็นหัวเกียร์ มอเตอร์พันสายไฟมัดข้าวต้ม นะฮะ คือข้อดีมันก็ดีนะมันถ่วงน้ำหนักกัน แต่ข้อเสียเนี่ย ในนามันมันโอกาสจุ่มน้ำก็มี โอกาสความชื้นนะ เข้าไปได้ นะบางคนบอกเอ้ยเล่นเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าไม่ดีกว่าเหรอ <laughs> ไอ้ประหยัดคือไม่ต้องเติมน้ำมันเสียบปลั๊กอยู่บ้านนะเรื่องจริง แต่ว่าถ้าเจอหญ้าหนาๆเนี่ย มันก็มันก็ไปไม่ไหวนะมันก็ค่อมงานมันก็ เกิดการอุบัติเหตุหรือว่าเกิดการช็อตเกิดขึ้นนะ มันก็เป็นปัญหาในอนาคตในความทนทานถึกทน มันไปไม่ได้ถ้าถึกทนไปไม่ได้ก็ จบเหมือนกันนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะข้อดี คือน้ำหนักก็ต้องทนนะ แต่ว่าข้อดีเยอะกว่า คุ้มกว่าถึกทนกว่าวันนี้อธิบายเอกวันจบคลิปเพียงเท่านี้นะถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะอย่าลืมกดแชร์นะฮะ อย่าลืมกดติดตามวันนี้สวัสดีครับ